สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้นะคะอภิญญานะคะเจ้าของแบรนด์เครื่องน้ำหอมฟีโรโมนอะจะมีวิธีป้องกันโควิดให้เพื่อนๆทำกันและง่ายมากที่สุดแล้วก็จะมีตัวอย่างทดลองให้ด้วยนะว่ามันดียังไงอ่ะเรามาดูกัน โควิดนะคะมันติดง่ายๆโดยการพูดคุยไอจามตามอากาศทั่วไปนะเราต้องระวังเพราะว่าตอนนี้มันแรงมากและรุนแรงมากติดกันมากนะคะแต่เรามีวิธีป้องกันคือใส่หน้ากากอนามัยนะคะง่ายๆเลยนะคะตอนนี้ก็ถูกแล้วแผ่นละ3 บาทบางทีก็2 จุดกว่าอ่ะนี่นะคะใส่อย่างเงี้ย เวลาไอนะคะทุกคนอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นละอองหรือเปล่าแต่ถ้าเราพูดอย่างเงี้ย มัน <coughs> อย่างเงี้ยมีแต่เราจะทดลองก่อนอะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นี่เทียนนะเราจะทดลอง เดี๋ยวนะ เราจะทดลองเลย นี่นะคะเทียนนะคะเพื่อนๆคะ เราจะพูดหรือไอนะคะเทียนมันจะขยับดูนะ แล้วเราจะพูดเราจะไอสมมุติเราไม่ได้ใช้หน้ากากอนามัยเราเป็น <coughs> เห็นไหมคะ มันไอจนเทียนดับได้แต่ถ้าเราใส่หน้ากาก อนามัยปุ๊บ นะ <coughs> ดูนะเดี๋ยวเราจะลอง ฟึบจุดเทียนแล้วนะคะ นะเราไอ เราดูนะ นี่ขนาดฉันเป่าปากนะ ไอ <coughs> เห็นไหมคะเทียนไม่ดับใส่เถอะค่ะพี่ๆเพื่อนๆคะเพื่อลูกหลานป้องกันตัวเองป้องกันเพื่อชาติทุกคน หนูแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยค่ะปลอดภัยที่สุดค่ะช่วยกันค่ะ <coughs> นี่ถอด <coughs> เห็นไหมคะ ขอบคุณค่ะฝากไว้ให้คิดขอบคุณ